สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับ Digital Nomad นะครับ เป็นอาชีพที่ใครหลายๆคนฝันถึง Digital Nomad คือคนที่ใช้ชีวิตและทำงานอยู่ตามสถานที่ต่างๆของโลก โดยทำทุกอย่างโดยใช้ระบบออนไลน์ เพียงแค่มีแล็ปท็อปกับอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำงานจากที่ไหนในโลกก็ได้ ซึ่งบางคนนะครับอาจจะทำ e-commerce เป็นฟรีแลนซ์หรือการเป็นยูทูบเบอร์ที่เห็นกันมากมายในปัจจุบัน โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน digital nomad ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยรวมถึงของโลกอีกด้วย ซึ่งในหมู่คนทำงานยุคดิจิทัลแบบไร้ออฟฟิศนะครับหรือว่า digital nomad ต่างก็ยกให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม สำหรับความนิยมย้ายแหล่งพำนักในต่างประเทศเพื่อทำงานและท่องเที่ยวไปด้วยของคนกลุ่มนี้นะครับเป็นรูปแบบที่เริ่มเข้ามาทำลายกำแพงมนุษย์เงินเดือนแบบเดิมๆ โดยมีกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต เป็นที่หมายตา เป็นอันดับต้นๆนะครับ ซึ่งเมื่อดูจากคะแนนของลูกค้าผ่านชุมชนออนไลน์เฉพาะกลุ่มอย่าง Nomad List ด้วยปัจจัยต่างๆนะครับที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นตัดสินใจเก็บกระเป๋า หอบแล็ปท็อปออกจากบ้าน สลัดคราบพนักงานตอกบัตรและเงินเดือนประจำ จุดหมายเหล่านั้นต้องเป็นมิตรต่อการใช้จ่ายนะครับสำหรับการย้ายถิ่นมาใช้ชีวิตระยะยาว ต้องมีความคุ้มค่าเงินเป็นอันดับต้นๆ แล้วก็รวมถึงเรื่องอาหารการกินที่พักที่มีคุณภาพในราคาประหยัด อัตราค่าครองชีพที่ต่ำกว่าฝั่งยุโรป ซึ่งจะเป็นการตอบโจทย์ตลาดนี้ได้ทุกประการ ในขณะที่ปัจจัยต่อมานะครับก็คือเรื่องอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากนะครับในการทำงานทางไกลแบบดิจิทัล ซึ่งประเทศไทยมีการพัฒนาระบบที่ใช้งานได้ดี ครอบคลุมพื้นที่ที่กว้างขวางนะครับ และด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้มีความได้เปรียบเมื่อเทียบกับคู่แข่งอันดับต้นๆอย่างบาหลี ที่มีคะแนนหมวดนี้ยังต่ำเมื่อเทียบกับประเทศไทย สำหรับอีกสองปัจจัยที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของความสนุกสนานนะครับที่เหล่าคนทำงานต่างถิ่นใฝ่ฝันเพื่อจะช่วยผ่อนคลายหลังจากการทำงานที่ตึงเครียด ซึ่งประเทศไทยเรานะครับก็มีพร้อมในทุกย่านนะครับทุกชุมชนด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่ต่างไปตามแต่ละแห่งนะครับแล้วก็รวมถึงความปลอดภัยที่ถึงแม้ยังมีคะแนนต่ำกว่าด้านอื่นๆนะครับแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ชาว digital nomad รับได้ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากวิกฤตโควิดนะครับก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวสำหรับประเทศที่พึ่งพารายได้จากนักท่องเที่ยวต่างก็พยายามพลิกหากลยุทธ์ที่เรียกความเชื่อมั่นแล้วก็ดึงดูดนักเดินทางให้มาเยือนซึ่งกลุ่มที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายประเทศก็คือกลุ่ม digital nomad นั่นเอง จากข้อมูลของนิตยสาร Forbes นะครับ ระบุว่าประชากรกลุ่มใหญ่ที่สุดของ digital nomad ก็คือคนวัย สามสิบ ปีที่มีสัดส่วนถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยมากอยู่ในสายอาชีพการเงินและก็ที่ปรึกษา แล้วก็ลาออกจากงานประจำเพื่อออกมาเติมเต็มให้กับชีวิตในด้านอื่นๆนะครับชาว digital nomad กว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นนายจ้างของตัวเองหรือเป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กและเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินทุนไม่มากจากประเทศของตัวเองโดยอาจจะมีรายได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งแม้จะมีรายได้สูงนะครับ เมื่อต้องการย้ายถิ่นฐาน คนกลุ่มนี้ก็จะเลือกประเทศที่มีค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่ามากกว่าอยู่ดี ทั้งนี้นะครับมีการคาดการณ์จากผู้บริหารบริษัทเทคโนโลยีในสหรัฐว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ digital nomad จะเป็นกลุ่มที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วหลังจากที่ผู้คนเริ่มเคยชินกับการทำงานนอกออฟฟิศในช่วงวิกฤตโควิดนะครับก่อนที่จะเกิดโรคระบาดจำนวน digital nomad ก็เติบโตอย่างน่าจับตามองอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาประชากรกว่า เจ็ด ล้านคนซึ่งเพิ่มขึ้นจากจำนวน ห้า ล้านคนในปีก่อนหน้านี้นะครับนิยามตนเองว่าเป็น digital nomad ซึ่งสำหรับเหตุผลที่ทำให้เหล่า digital nomad นะครับเลือกประเทศเอเชียรวมถึงประเทศไทยเป็นปลายทางของการทำงานระยะไกลหรือว่า Remote Worker นะครับคือพวกเขาต้องการใช้ชีวิตอย่างไม่เร่งรีบและถูกใจค่าครองชีพที่ต่ำกว่าของประเทศตนจึงทำให้ชาวต่างชาติเลือกเอเชียเป็นปลายทางที่อยากใช้ชีวิตและเข้ามาทำงาน ซึ่งหลักๆนะครับก็อาจจะมี สองถึงสาม เหตุผลที่ทำให้ผู้คนรู้สึกเช่นนั้นก็คือพวกเขาสามารถใช้ชีวิตเพื่อพักผ่อนได้อย่างเต็มที่พร้อมกับมี infrastructure ที่สนับสนุนการทำงานได้อย่างเพียงพอแล้วก็มีโอกาสทางธุรกิจมี infrastructure ที่ดีเยี่ยมรวมถึงภูมิศาสตร์ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางซึ่งนั่นทำให้เชียงใหม่กรุงเทพหรือว่าภูเก็ตนะครับติดอยู่ในอันดับสถานที่จุดหมายปลายทางยอดนิยมของเหล่า digital nomad นะครับรวมถึงการที่ประเทศไทยกำลังจะเปิดวีซ่า smart visa นะครับให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่ต้องการพำนักระยะยาวในประเทศไทยยิ่งทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดหมายปลายทางดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็เหล่าบรรดา digital nomad ได้มากขึ้นไปอีกครับนี่ก็อาจจะเป็นโอกาสครั้งใหญ่นะครับที่ไทยจะได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับหลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเอง ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันดูบ้างนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้ชีวิต digital nomad ในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวลิงก์ต้นทางผมจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับ โดยเรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นจากช่องที่มีชื่อว่า Chris the Freelancer นะครับ โดยคุณคริสเจ้าของช่องนะครับได้กล่าวถึงการใช้ชีวิตเป็น digital nomad ในประเทศไทยนะครับ โดยเขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตเป็นเวลา สิบ เดือนในการอยู่และท่องเที่ยวในประเทศไทย เขาบอกว่าประเทศไทยเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตแบบทำงานทางไกลหรือว่า Remote Worker เขายังได้บอกอีกนะครับว่าที่นี่มีอากาศที่ดี มีภูมิประเทศที่สวยงาม และผู้คนมีความเป็นมิตร แล้วก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่น่าเหลือเชื่อ ซึ่งเขาบอกว่าดีกว่าที่ออสเตรเลียบ้านเกิดของเขาอีกนะครับ รวมถึงการมี Co-working Space ที่มากมาย การมีชุมชน digital nomad ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ค่าครองชีพในระยะยาวที่ราคาไม่แพง และหลังจากนั้นนะครับ เขายังได้มีการจัดอันดับ หก อันดับนะครับสำหรับจุดหมายปลายทางของ digital nomad ในประเทศไทย เชียงใหม่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ โดยเขาให้เหตุผลว่าเชียงใหม่ไม่ใช่แค่เมืองหลวงของ digital nomad ในประเทศไทยเท่านั้น แต่เป็นของโลก ด้วยเหตุผลที่มี Co-working Space มากมาย รวมถึงร้านกาแฟ แล้วก็อพาร์ตเมนต์ราคาถูก แล้วก็ชุมชน digital nomad ที่ไม่เหมือนใครในโลก และเป็นจุดหมายปลายทางที่คุ้มค่าอย่างไม่น่าเชื่อ วัดวาอารามและตลาดมากมาย เป็นการบรรจบกันระหว่างตะวันออกและตะวันตก แล้วก็รวมถึงการสามารถไปท่องเที่ยวปายนะครับ หลังจากทำงานเสร็จ เพื่อชมภูเขาอันสวยงามทางภาคเหนือของประเทศไทยได้อีกด้วย เขายังได้จัดอันดับต่อนะครับ โดยให้อันดับสองเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ โดยให้เหตุผลว่าที่นี่เป็นเมืองโปรดของเขา ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็เป็นศูนย์กลางของประเทศไทย ที่มี co-working space มากมาย แล้วก็สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวเมืองอย่างพัทยาหรือว่าหัวหินได้อย่างง่ายดาย และนอกจากนั้นนะครับ เขายังจัดอันดับให้กับเกาะลันตาเป็นอันดับที่สามนะครับ อันดับที่สี่เกาะพะงัน อันดับที่ห้าพัทยา แล้วก็อันดับที่หกจังหวัดภูเก็ต ครับ แล้วเรามาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันนะครับ ความคิดเห็นแรกเขาบอกว่า ฉันเคยไปประเทศไทยที่เชียงใหม่และกรุงเทพเป็นเวลาหลายสัปดาห์ สิ่งที่คุณพูดในวิดีโอนั้นเป็นความจริงและตรงประเด็น ความคิดเห็นต่อไปครับ เขาบอกว่าผมเคยไปประเทศไทยครั้งเดียวและชอบที่นั่นมาก ทุกอย่างดีหมดยกเว้นเรื่องของความชื้น ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ผมจะนำมาจากช่อง France ยี่สิบสี่ English นะครับ ซึ่งเขาได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่อง Digital Nomad ในประเทศไทยนะครับ โดยวิดีโอมีชื่อว่า Thailand Paradise for Digital Nomad นะครับ ซึ่งลิงก์ต้นทางผมจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับ ท่านแรกที่ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เขาบอกว่า ย้ายไปสู่สวงสวรรค์และใช้เวลาทั้งวันเพื่อจ้องแล็ปท็อป ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมสงสัยว่ามันจะเป็นการรบกวนคนในท้องถิ่นหรือไม่ คนไทยเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันเคยพยายามเป็นคนเร่ร่อนทำงานบนเกาะ แต่ฉันก็ไม่ชอบมัน ยุงเยอะ ความร้อนและผู้คนที่มากมาย ไม่เลย ฉันไม่ชอบประสบการณ์แบบนั้น ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันทำงานที่เกาะพะงันตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ฉันกลับรู้สึกเบื่อหน่ายกับเพื่อนชาวตะวันตกที่กำลังค้นหาตัวเอง พวกเขาไม่ได้ทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเลย ดังนั้นฉันจึงกลับมาที่กรุงเทพ ที่นี่มี Wi-Fi ที่ดีกว่า ฉันมาประเทศไทยเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและผู้คน ไม่ใช่เพื่อใช้ชีวิตในวันหยุดอย่างถาวร แต่สำหรับผู้คนเหล่านั้นในวิดีโอ พวกเขาดูมีความสุขมาก ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าผมมีธุรกิจหรืองานออนไลน์ ผมก็จะอาศัยอยู่ที่นั่นเหมือนกัน เป็นความคิดที่ดี และที่นั่นก็สวรรค์มากๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ได้ข่าวว่ารัฐบาลไทยกำลังวางแผนเรื่อง Digital Nomad Visa เพราะว่าพวกเขาอยู่ในประเทศไทยมานานแล้ว ตอนนี้ใบอนุญาตทำงานของพวกเขาก็หมดแล้ว ครับสำหรับมาตรการ Smart Visa นะครับ ก็ออกมาเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ประเทศไทยมีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับการดึงดูดนักท่องเที่ยว แล้วที่นั่นก็ไม่เหมือนใครตั้งแต่ผ่านมาในอดีต แต่น่าเสียดายที่มีนักท่องเที่ยวแบบนี้อยู่มากมายเกินไป ความคิดเห็นต่อไป ต้องบอกว่าประเทศไทยมีความหลากหลายในด้านการบริการ ค่าทำฟัน ค่าตัดแว่น ความเร็วของอินเทอร์เน็ต ค่าครองชีพ ซึ่งดีกว่าฝรั่งเศส แต่เช่นเดียวกับยุโรปตะวันตกและสหราชอาณาจักร พวกเขาไม่ได้ขับรถชิดขวา ความคิดเห็นต่อไปครับ ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เขาบอกว่า Digital Nomad ฟังดูดีมากเมื่อคุณอายุยังน้อย แต่ว่าหลังจากที่คุณเกษียณแล้วอายุมากขึ้น คุณจะมีเงินเก็บไม่พอใช้ คุณจะพบว่าไม่มีประเทศไหนและบริษัทอะไรครอบคลุมและดูแลสุขภาพของคนประเภทนี้ ยกเว้นแต่คุณจะเป็นพลเมืองหรือคู่สมรส ขอให้โชคดีกับการประกันสุขภาพเมื่อคุณอายุ เจ็ดสิบ ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีใครสนใจจะใช้ชีวิตแบบ digital nomad บ้างหรือเปล่า สามารถเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ